ครับ ก็ขอกราบสวัสดีเอฟซีคอหวยทั้งหลายเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ท่านทุกท่านก็คงสิได้เข้าไปเบิ่งคลิปของสาวน้อย อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ไปทำพิธีขอหวยอยู่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่เนาะครับเนาะ ซึ่งก็เป็นที่ฮือฮากันหลายเนาะครับเนาะ มันมีสิ่งหนึ่งครับ หวยที่จับได้ตรงเป๊ะกับสูตรที่ผมลงครับ สามตัวตรงๆ นะครับ แล้วก็ผมให้เป็นตัวรองนะครับเนาะ มันก็มีตัวเด่น ก็ส่ำตัวเด่นล่ะครับ แต่ผมบ่ได้วงกลมไว้ ทุกท่านที่เข้าไปเบิ่งคลิปผมที่ผ่านมานะครับ สามตัวบน ก็คงสิได้เห็นเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่หลัก 10 นี่เนาะครับเนาะ หลัก 10 นี่ นี่ครับ เห็นนี่นะครับ 1 กับ 2 เนาะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็หลักหน่วยมี 5 กับ 8 เนาะครับเนาะ แต่ผมก็ไปเน้น 1 นะครับเนาะ ซึ่งกับ 2 ก็มี มันก็มาอยู่แล้วครับ แต่มันชนบ่ค่อยหลายนะครับเนาะ มันอาจสิหยังครับ มันอาจสิมาได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ หลักร้อย หลักร้อยที่ผมลงให้นะครับเนาะ อันนี้ผมบ่ได้อุปโลกน์ขึ้นมาใหม่เด้อครับ นี่ผมให้ไปแล้วนะครับ ทุกท่านที่เข้าเบิ่งคลิปของผมนั่นสิเห็นเนาะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งก็ได้เนาะครับ ย้อนหลังนะครับ เด้อครับเด้อ สามตัวบนนะครับ ที่ว่าดับ ที่ว่ามันมีดับบนนำนะมั้งครับ ดับบนแล้วก็ที่ว่าคลิปว่าดับบนแล้วก็ให้เด่นบนสามตัวนะครับ หลักร้อยผมก็ ปกติผมก็มัก 9 เนาะครับเนาะ แต่ว่าเข้ามาก็ศาลเจ้าแม่ฮันนี่เพิ่นก็จับได้ 625 เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ผมให้เบิ่งเลยครับ นี่ผม นี่ครับ นี่ผมสิเด่นตัวนี้เนาะ เด่นแฮงนะครับ 615 แล้วก็ 915 ตัวรองก็เป็น 628 928 แต่ตัวนี้ผมให้เป็นตัวรองนะครับ เป็นตัวรองนะครับ นี่ครับ นี่ทุกท่านก็เข้าไปเบิ่งก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าออกในตัวนี้ก็ผมก็สิบ่จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ มันมาตรงกับผมได้จั่งใดเนาะครับ เลขเนาะ นี่ครับ จับได้ 625 นะครับ เลขศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับ อุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งก็จับได้ 5 เนาะครับเนาะ หวังว่าทุกท่านคงสิเห็นแล้วเนาะ อิหยังเกาะ ผู้ที่เป็นผู้ชงนะครับ ในหั้นก็เพิ่นก็ได้จับได้ 6 บอสโจก็จับได้ 2 น้องอุ๋งอิ๋งก็จับได้ 5 เนาะครับ ก็หวังว่าถ้ามาก็ โอ้โห คือสิอั้นนั่นล่ะครับ ผมว่าเจ้ามือเลขก็ลอตเตอรี่ก็คือสิบ่มีขายละมั้งนี่ครับ คือสิเบิดแล้วล่ะตอนนี้ เพราะว่าคนเข้าเบิ่งเป็นหลาย เป็นแสน 2 แสน 3 แสนพุ้นเนาะครับเนาะ ผมเบิ่ง ผมก็เข้าเบิ่งอยู่ครับ นี่ครับเด้อ ทุกอย่างก็อันใดมันก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ อันใดก็ได้อย่าไปเชื่อคักหลายเด้อครับเด้อ อันใดก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะครับ ไปทุ่มเททุ่มนะก็หลายก็เป็นสิ่งบ่ดี พลาดมาก็เจ็บโตครับ ก็พอให้พอประมาณเนาะครับเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ให้มางมงายเด้อ งมงายเด้อครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรเป็นแค่คำนวณเท่านั้นเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 66 นะครับ นี่ครับ สูตรที่ว่าผมเต็ง 1 นะครับ นี่ครับ สูตรเนี่ย ผมนี่มันเนี่ย ผมลงให้เต็ง 1 เลย ที่มาเข้ามานี่ ผมเอา มันก็เข้า 2 นี่ครับ หลัก 10 นะครับ แต่ว่ามันก็มาแปลกตัวนี้ สูตรนี่ผมบ่ทันได้ลงเนาะครับเนาะ สูตรผมได้มาเนาะครับเนาะ ผมว่าสิลงไว้งวดหน้า แต่ก็อดใจบ่ได้เนาะครับเนาะนี่ แต่มันเป็นหลักหน่วยนะครับ นี่ เนี่ย นี่ชน 2 นะครับ เนี่ย ชน 2 กับ 7 เนาะ ชน 2 กับ 7 แต่ว่ามันเด่น 2 นะครับ นี่เนี่ย อีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เข้ามาตลอดคือกันครับผม อันนี้ก็ผม มันเป็นสูตรเนี่ย ผมก็บ่ทันได้เบิ่งดอก แต่ผมก็อดใจบ่ได้เนาะครับเนาะ มันชนนี่นะครับ เนี่ย ชน 2 นะครับ นี่ครับ เป็นชนหลักหน่วยนะครับ เป็นหลักหน่วยนี่ล่ะ แต่ว่ามันสิแฮงคือมันสิไปหลัก 10 หลายกว่าเนาะครับเนาะ ผมก็เลยเอาเด่นไป 10 หลัก 10 แต่หยังก็แล้วแต่เอฟซีทุกท่านที่พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ อันใดมันสมควรก็เอาโลดครับ ตัวใดมันนั่นก็ เพราะว่ามัน อันใดมันก็ความแน่นอนก็บ่มีเนาะครับเนาะ ครับผมก็ขอให้ทุกๆท่านจงโชคดีนะครับเด้อ ทุกท่านก็มาให้ ก็ให้กำลังใจผมแหน่เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แชร์นำแหน่ครับเด้อ พอได้เป็นกำลังใจเนาะ พอได้เฮ็ดคลิปต่อไป อันนี้ผมตั้งใจเฮ็ดคักเด้อนี่ครับ ผมมาได้มาอยู่บ้านแล้วผมก็เลยตั้งใจเฮ็ด สูตรมันก็เข้ากันอย่างคักนี่ เนี่ย แต่ว่ามันสิมาให้บ่งวดนี้เนาะครับ ถ้ามันมาก็ ผมก็ยินดีนำทุกท่าน ขอให้โชคดีเนาะครับ สงสัยก็ถ้าไปทางของไอ้เอกชนเนาะ ส่งเสริมเอกชนก็คือสิ เพิ่นคือสิอั้นล่ะมั้ง เบิ่งทรงนี่ หรือว่าก็จ่ายจักเท่าใดล่ะบ่จักนี่ หรือว่าอาจสิอั้นพู้นล่ะ หลายกว่ามันคน เพราะว่าอาจสิทั่วประเทศพู้นล่ะครับ เพราะว่าคนเข้าไป โอ้ ตั้งแต่ในคลิปของสาวน้อยก็ 2-3 แสนเนี่ยเนาะครับ ไลฟ์สดเนาะครับ แล้วก็ผู้มานะครับ รวมเป็นยูทูบเบอร์เป็นพันนะครับ เป็นพันหรือเป็นเท่าใดล่ะ เพิ่นเว้าน่ะ บางคนมันหลายอีหลีเนาะครับเนาะ นี่อาจสิแต่ละคนก็เป็นหมื่น เป็นพัน เป็น 2,000 3,000 ครับ บ่น้อยหน้าแต่ละคน นี่ครับผม ครับผม อย่าลืมกดไลค์ผมหน่อยเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ